วันนี้เราจะไปไหนกันดี ออกจากบ้านปุ๊บข้ามถนนทางม้าลายเราก็เจอรถกระป๋องได้ทันทีเลยค่ะ วันนี้เรานั่งรถกระป๋องไปทัวร์กันนะคะ ทุกคนค่ะ รถกระป๋องคนละ 8 บาท แต่ว่าเจ้าของรถกระป๋องใจดีนะคะ เขาคิดแค่ 3 คน 20 บาทเท่านั้นเอง โอ้โห ดูรันลานะคะถึงนะคะ
พอถึง
เราถึงตลาดพลูโอ้เราก็แวะที่นี่แหละ เพราะว่าตอนแรกเราไม่ได้ปักหมุดเลยว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะ พอถึงตลาดพลูเราก็เดินเข้าหาของกินเลยค่ะ เราก็เดินกันก่อนนะคะหนึ่งรอบ เพราะว่าเราต้องดูก่อนว่าเราจะกินอะไรกัน โอ้โห แต่ละอย่างนะคะ ของเขาน่ากินมากๆ แล้วที่สำคัญเขาทำใหม่นะคะ บรรยากาศเนี่ยโอ้โหสะอาดมากมายเลยค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วก็เราเนี่ยก็ หิวน้ำมากๆ เดินหนึ่งรอบนะคะ เราก็เลยตัดสินใจนะคะ ว่าเราจะไปซื้อน้ำนะคะ ร้านน้ำสุริยานั่นเองเป็นร้านเก่าแก่มากๆเลยนะคะ ที่นี่เขามีที่นั่งให้นั่งกินข้าวด้วยนะคะ ไปดูกันค่ะว่าเรากินอะไรกัน วันนี้นะคะ ลูกชายก็สั่งกะเพราไข่ดาว จานนี้ 59 บาทนะคะ เป็นกะเพราหมูไข่ดาว ไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้น้ำมนต์กินอะไร น้ำมนต์กินข้าวผัดอเมริกันค่ะ ราคา 75 บาท ส่วนแม่ยังไม่ทานนะคะ เพราะว่าอาจจะรอเหมาจากลูกๆเนี่ยแหละค่ะ ไม่ร้อนนะคะ
ค่ะ
มากันเยอะๆนะ ตลาดพลูเราเอง